สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านที่มีแผนที่จะดูรถไปใช้งานสักคันนะครับ อ่ะวันนี้ในร้านก็จะมี สี่สิบ ห้าสิบ สามสี่ นะครับ สามหก รถตัก สี่เจ็ด แรงเพิ่งมานะครับเมื่อคืน ไม่ได้มา สองสาม เดือนแล้ว สี่เจ็ด คันนี้สวยนะครับ สวยใช้ได้ มาปุ๊บก็เปลี่ยนยางเลยกลางคืน ยางหลังคู่หนึ่งนะครับ ยางหลังคู่หนึ่งก็หลายบาทนะครับยางหน้าจะเกือบเต็มนะครับ เกือบเต็ม ตัวนี้ใส่เพจใส่อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ เพจกันกันขอบล้อแตก รุ่นพวกนี้จะมีปัญหาขอบล้อชอบร้าวนะครับ ใช้เก่าๆไป วันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยเลย เพจก็มีขายทั่วไปนะครับ คู่ไม่กี่บาท เดี๋ยวจะว่าเห็นแปลกๆนะครับ อธิบายก่อนก่อนอื่นลืมไม่ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทางสตูลนะครับ สตูลภาคใต้ซื้อกันมาเยอะนะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ พี่น้องสตูลนะครับ ขอบพระคุณมากเลย ไว้ใจกัน อ่า สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับ ปี ห้าห้าห้าหก นะครับ ใช้งาน สองพัน ชั่วโมงนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถแห้งๆนะครับ ไม่ใช่รถขี้โคลน เรียนอย่างนี้ดีกว่า รถนารถไร่ไม่อยากพูดนะครับ รถไถมันก็มีลงนาบ้างไร่บ้าง ใครที่บอกว่าไม่เคยลงนานี่ ผม ผมว่ามันแปลกๆนะครับ เอาเป็นว่ามันต้องมีลงบ้างนะครับ รถ แต่ว่าจะแห้งหรือจะขี้โคลนแค่นั้นแหละ ไอ้นี่รถ รถแห้งนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้แช่ขี้โคลน อ่ะ ช่วงล่างเป็นไงรถแห้ง ตัวนี้ราคาเล้าใจนะครับ กงเกียร์ยังไม่เคยแยกนะครับ มีรอยถลอกปกตินะครับ รอยตะส้นโดนนะครับ รอยเท้ารอยอะไรโดนของมือสองนะครับ ยางหลังใหม่คู่หนึ่ง ผานมาผานตัวแพงเลยนะครับ ตัวนี้ซื้อใหม่ครึ่งแสนนะครับ ติดห้าสิบแรงมา สี่เจ็ดห้าสิบ ใช้อุปกรณ์ร่วมกันนะครับ <coughs> อ้าว ท้ายสวยครับ ท้ายก็ใช้ได้นะครับ ผมสวยไม่สวยมาดูนะครับ ต้องมาดูเอาของมือสอง ซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เป็นซีลเดิมๆอยู่ ประเก็นเดิมๆ ใช้คำนี้ดีกว่า ประเก็นท้าย ตัวนี้ขาย สามแสนหกห้าพัน นะครับ ท่านใดหา สี่เจ็ด อยู่ สี่เจ็ด ดี ที นะครับ ดี ที เอส พี ต่างกันไงนะครับ เสาหลังคานะครับ เสาหลังคา ตัว เอส พี เนี่ยมันจะเป็นเสา เสาเหลี่ยม ถอด ถอดได้นะครับ ตัว ดี ที ถอดไม่ได้นะครับ ถ้าท่านใดไม่คิดอยากจะถอดเสาก็ ไอ้ ไอ้ตัวนี้แข็งแรงกว่านะครับ ท่อนเดียว มีเหล็กดาม เหล็กโครงสร้างเขาดามมาเยอะ ถ้าไอ้ตัว ไอ้ตัว เอส พี นี่มันเสียบถอดได้ เป็นเสาเหลี่ยม มันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ขันน็อตตรงกลาง ตัวนี้เป็นแท่งเดียวขึ้นมาเลย ถ้า <coughs> เอส พี นี่จะเหมาะฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรที่ต้องมุดต้องมอดนะครับ แต่ถ้าเราไปใช้ไร่ใช้นาใช้สวนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องถอดหลังคาก็เอาไอ้นี่ไปเลย ดูขอบล้อด้านในนะครับ ขอบล้อด้านในก็สวยนะครับรถไม่ได้แช่กี่คนจะเป็นนี้ สามแสนหกหมื่นห้าพันทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ผมต้องขออนุญาตรีวิวประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับเอาไว้ส่งคลิปให้ทางไลน์ให้ลูก เอฟ ซี นะครับ ผมจะไวนิดหนึ่ง เพราะว่า เอฟ ซี จะขอคลิปมาผมก็จะใช้อันนี้แหละส่งนะครับถ้าเกินห้านาทีมันส่งไลน์ไม่ได้ต้องขอโทษด้วย ท่านใดอยากได้ส่วนตัวยังไงก็ ทักทายกันมานะครับ ผมจะส่งส่วนตัวให้ผมคัดมาเน้นๆนะครับรถ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสนใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม นะครับ รถไถสวยสูงเนิน รอยถลอกบ้างนะครับตามกาลเวลา ต้องไปซีเรียสมัน ยางใหม่นะครับยางหน้าเต็มยางหลังใหม่โอ้ใช้ยาวเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม นะครับรถไถสวยสูงเนิน หาตัวไหนอยู่ก็โทรมาทักทายกัน นะครับโคราชสูงเนินนะครับมาดูก็ได้มาดูให้เห็นกับตาซื้อของนะครับของมือสองนะครับไม่ใช่ของมือหนึ่ง <coughs> มาตรฐานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนว่าสวยบางคนว่าไม่สวยผมว่าสวยพี่น้องอาจจะว่าไม่สวยก็ได้มาดูนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม นะครับรถไถสวยสูงเนิน แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับทะเบียนชุดโอนครบ ขอบพระคุณมากนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับขอบพระคุณครับ